Let's go เออ นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเพลงใหม่มันดังสุด
Oh shit.
หึ
Ah,
Oh my god
You know him?
no, yeah.
<laughs> มารอนน่ะ มา
Don't worry, we have Sam.
บีแวร์หลังเข้านะมารอน บีแวร์หลังเข้า
I am a movement target.
<laughs> อ่า
Face
ชอเชง
Face
ชอเชงชอ
นักร้องไปแสดงเรื่อง
อ่าเอ้ยวันนี้
JNT
เพลงใหม่
ชอบ
ฟังหรือยัง ไอศครีมเซเลน่าเพราะมากเลย ยิ่งชอบเพราะมีเซเลน่าเนี่ยแหละชอบเซเลน่ากว่าแบ็คพิง
Oh, that is playing creature.
เอ้า
Wow.
เดี๋ยว
Oh my god I'm <laughs> used MQ no <laughs> this guy เรียบร้อย
เพลงดิ
ยังไง เออ มันก็มีปืนด้วยมีไอ้นี่เอา
จะโดดเข้าไปสตัน
เดี๋ยวเฮ้ยมีแฟดมีแฟด
เปิดนั่นแหละอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ้าวโดดเข้ามา
ไอ้เปลืองชิบหายเลย เอ้าใคร แม่งเอ้ยชิสกาชิสกา โอเค
Wait, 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 let me. What?
อ้าว <laughs> sorry
ต่ออู
ซออูซอดวง
ต่อดุ้ง โอ้โหเยอะไปไหมเนี่ย ออกมาเถอะพวกเราอย่าไปเลย
ยัง เดี๋ยวเราปาไหม
โอเคโอเค
จะเปิดแล้วบอก เอ้ย
ได้ละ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 
ยังไงได้อยู่ได้อยู่ อีกอันเนอะอีกอันเนอะปาแบ่งทุกอย่าง
โอ้ไอไอ ไปเลยไปเลยผมไม่เอาอะไรแล้วผมไม่เอาอะไรแล้ว
ก็
ผมไม่เอาอะไรแล้ว
ปิดประตูเลยคุณเจดไปก็ไปไม่ใช่คุณแอนดี้แอนดี้
ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
แอนดี้คำ
แอนดี้จะรู้ไหมว่าปิดประตูเลยคืออะไร
ผิด <laughs> close the door แหละเมื่อกี้ว่าคุณเจนสับสน
ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้ว
เอา
โอ้ ใครซอมบี้บอกผมนะผมไปที่ตัวเอง
Need
ไปมียาเขียวอยู่ในต้นนะครับอยู่ในล็อกเกอร์นะ
ยาเหี่ยว
โอเค
Need blue help.
อืม
โอ้โห
สาม
มันถึง
Oh, blue,
ไม่ไปได้
อยู่อีกสี่
boost me, boost me. Come here, come here. Come here, boost me. Come here.
เยอะเยอะ Thank you Andy
อ่า
You are good one
50 นัดเนี่ยชิบหาย
เอาเปิดออกมาหาเฉย
โอ้โห ติดขีดนัดละร้อยอ่ะยี่หอยหลอด
อะไรเอ่ย เนี่ยผมตายแล้วลาก่อน
เดี๋ยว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 ยิงอยู่โอ้ my god ไม่ทันว่ะ
โอ้
อ่า
รอน้องกรวางให้
นั่นเลยดิ
หลบหลบมุมไป มาได้ขอบคุณครับ อันนี้เฮลิ
อ๋อ ชิซุกะจิจิ เฮ้ย
อู้
เอ้า
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
ไม่หมด
ยิงไปยังไม่เต็มเลยผมพุ่งใส่ก่อน แล้วก็แป๊บ
แป๊บแป๊บ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ใช่ครับผมเย็น น้องซอฟโดนกัดผมพุ่งใส่เลย
I got
เดี๋ยว
green hub.
กินยาก่อน
เอ
Don't
Oh, never mind.
อ
have ammo anymore
เนี่ย ถ้าเป็นมัฟเนี่ยผมยิงตรงบันไดเนี่ยถึงนะกองถ้าเป็นมัฟนะ
I have quest. I have quest.
นี่คือข้อดีของ
sniper มัฟเหรอไม่
ใช่
มีถือสุนแล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ย ผมโดนพิษแตกคุณกำลังที่ผมเปิดประตูผมเปิดประตู
เอ อไป โอเคโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย โอเคเดี๋ยวบินตามแล้ว
มุดหัวออกไป
ไม่มาไม่มาไม่มาอู้ข้างนอก
เออ เฮ้ย
มาเร็วจัง
So fast.
เวอร์แล้วเวอร์แล้วเข้าห้องเข้าห้องเอาดิเอ้ยมังกร
ชิบหาย
โอเคโอเคโอเค
เข้าห้องไปรอก่อนนะ รอเดี๋ยว
ตู้ตู้ เอ๊ะ เอาเนี่ยเรานั่งตันเนี่ยมันเปิดเข้ามาได้ยังไงเนี่ย โอ
เอ้า
Use a fast
้ย
cooldown.
Oh my god I waiting in <laughs> safe room Andy you can go you can come you can come
เป็นกันวินมังกร เป็นกันวิน
ยังไงยังไงยังไง
เป็นกันวิน
<laughs>
เป็นกันวินแล้ว
โอเค เดี๋ยวรอต้องได้สักคนน่ะต้องได้สักคน I will waiting for revive you นะแอนดี้
อืม
I don't understand how he so fast.
ยัง โอเค
เรียบร้อย
งา
Yeah, I think he got
มันนานมากเลยอ่ะเอ้ยไม่ทัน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 
lucky.
ทัน กินนิดเดียวโกเออเอา แม่มเงย
อื ม 65มันก็ไม่ให้เราวิ่งเข้าไปอีกเนาะ
คือเฉย
He using a fast cooldown
อ่าฮะ
อืม
โอ้โห
the equipment.
ควร
Mm.
เดินเนวมอส โอ้โหกระสุน ใครเอา MQ ไหมไม่ใช้
นี่แหละ MQ
Yellow.
โอเค thank you
โอเค โอเค ผมจะวิ่ง
มีกับดักอยู่กับดัก
ผมจะวิ่งผมจะวิ่งดีไปตอนนี้ ผมดักไปแล้วผมตอนนี้ขอบคุณครับผมครับ
แง
ผมจะออกขวาผมจะออกขวา
อ่า ไป
อ๋อโอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว ล้อมไป นั่นแหละมันตายซอมบี้รอผมเลย sorry ทุกคนขอโทษด้วย
อุ้ย ได้ของดีได้ ไหนวะ โอเค
ตาย
ชิซุกะ
โอเค
โอเค เดี๋ยวไอยู ชุดไอยู
อยู่
เออ
เอาไป
ได้แล้ว
ไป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  เอาไปนะเอาไปนะเอานะ
Back up
เฮ้ยกับดักโอ้ โหกับดัก
back up พี่ back up พี่ได้แล้ว
ตอนที่วิ่งเข้าไปโดนจับโทษที
เอ้ ย
ได้เลยได้ไหมได้เลยไหม
ไป let's go โอ้ย
ไปเลยนะ
ได้แล้วไป เดี๋ยวเปิดแล้วเปิด เออไป
ฆ่ามัน หมา
หมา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 
ฆ่านะ หมาอยู่ไหนละ หมาอยู่ข้างหลัง
เห่า เออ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 
โอ้โห ไม่โดนเลย
เออเออ
ตายที
มันรอข้างนอกแล้วมันรอข้างนอก
นั่นแหละผมโดนจับตรงนี้ผมโดนผมโดนบังคับมันครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายก่อน เห็นแล้วเอานะ
กูทำเครื่องอย่างเดียวแล้วตอนนี้
เอา
ดันดันโก
มีกระสุนแล้ว ตายเอ้ยเฮ้ยมันโดดไปแล้ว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 
เออ ไม่จ้า
โอ้โห
โดนกัด
ผมรออยู่ผมรออยู่ผมรอหน้าประตูผมหน้าประตู
ได้เลยเออ
จะเข้าอย่างนี้ทุกด่านเลยใช่ไหมเนี่ย
ตื่นเต้น คือ ยังไง
นี่
ยังไง
เกินไปแล้ว ตอนไลฟ์สดน้องพรไม่เห็นกรี๊ดขนาดนี้เลย
อะไรนะ ก็คิดอะ
ผมขอซื้อค้อนแป๊บ
มี I have one repair kit นะเดี๋ยว
ดูเฮิร์บผมทีมา
ไม่มีแฟดเลยทำไมแฟดไม่เกิดเลยของฉันเนี่ย เอ้า
นั่นไง
ชิบหาย repair นะเฮียล
ครับ
ปะ
Over here, guys.
ผมควรจะ
โอเค let's go
The middle.
เลือก ไอย้อนเดี๋ยว
โอ้ยทั้งกล้องทั้งอีนี่ เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
มันโดดมาจากไหน เอ้ยเอ้ยสุดยอด
let's go
ประธานไง พี่หมาแอนดี้ เอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องหลัง
ข้าหมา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 
ยิงกล้องอยู
ข้าหมาข้าหมา
่
ข้าหมาข้าหมา ข้าหมา
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวยิงอยู่ยิงอยู่
ข้าหมา ข้าหมาข้าหมาเฮ้ยแอนดี้เยี่ยมยิงกล้องแล้ว เอ๊ะเป็นแกะไปเลย
มันยังอยู่ข้างหลัง เออไป let's go
เอาไปแล้วเหรอ เอ๊ะแอนดี้
ยิงหมาไม่โดน อันนี้ ดีแวะ
ดิเก้ดิเก้
เอา
มันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก โอ้
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ไม่ทันไม่ทัน เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แล้วสิอันเตะนะ
แต่มาแต่มา แต่มาแต่มาแต่มา โอ้
มันจ่อปืนอยู่ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ทำงานทีม ทำงานทีม
มันถ่วงเวลาทุเรศมากอ่ะ
ไม่เปิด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 
ได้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 สู้ๆนะ
โอเคโอเค หมาหมาข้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 าหมาดิ ดิ
โรบี้โรบี้อันนี้ I have oh my god โดนกันก็
โอเค
กู อีหอยหลอ
อาลิเก อาลิเกอาลิเกให้อยู่ โอ้32
เฮ้ย โดดใส่ใครไม่โดดโดดใส่กู
Yeah. How can you take no damage
I try to use first aid.
on?
Oh my god.
ดี
แอนดี้
How can you take no damage?
แอนดี้
เอ็นดี
แอนดี้วาเลรี่นอนได้นะบัตรอยู่ได้แอนดี้
Yeah, he don't even take damage. I don't understand.
วาเลรี่ วาเลรี่ so strong more than มาติน
I already used
อ่า
yellow herb.